สวัสดีพี่ๆและก็น้องๆลูกค้าทุกๆคนค่ะ ช่วงนี้ไล่แปลงเริ่มตัดทุเรียนกันแล้ว เรามาดู สูตร เฉพาะของร้านเราที่ใช้สำหรับฝืนต้นกันนะคะ หลังจากตัดลูกเสร็จเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยชุดล้างต้นชุดหนึ่งจะราคา 3,550 บาท ในชุดนี้ก็จะมียา เพลี้ย ยาหนอน ยามอด ยาไรแดง คิดว่าล้างกันให้ครบไปเลยในชุดเดียว ใช้สำหรับฉีดพ่นทางใบกิ่งและก็ลำต้นเลยค่ะ ต่อเนื่องชุดที่2ด้วยยาชุดฉีดดิน ยาชุดฉีดดินราคา 2,650 บาท จะฉีดพ่นได้2ถัง2ลิตร ยาตัวนี้สำหรับฉีดฟื้นระบบราก มีทั้งยาเชื้อรา ยาป้องกันรากเน่าโคนเน่านะคะ แล้วก็จะมียา ฟื้นราก ทำให้ดินซุย มันจะครบถ้วนอยู่ในชุดเดียวกันเลย เมื่อ ฉีดดินเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากฉีดดิน 10 วัน เราจะมาลุยกันด้วยพี่ช้างดำของดีประจำร้านของเรากันเลย เราจะใช้ว่าน ถ้าทุเรียน10 ปีเนี่ยเราอาจจะใส่ตอนละ 3-4 กิโลกรัมต่อครั้งนะคะเพื่อช่วยกระทุงให้แตกใบอ่อน แล้วก็ต่อเนื่องด้วยยาชุดฟื้นต้นทำใบเพื่อฉีดแรงให้ทุเรียนแตกใบอ่อนสม่ำเสมอ ยาชุดฟื้นต้นทำใบเนี่ยแนะนำไว้ฉีดต่อเนื่องจำนวน 2-3 ครั้งระยะห่างกัน 7 วันครั้งทางดินก็ใส่ช้างดำรับรองเลยว่า ไม่กี่วันทุเรียนจะแตกยอดออกมาอย่างสวยสม่ำเสมอกันเลย ปีนี้ทุเรียนราคาดีฝากให้ทุกคนเอาใจใส่ทุเรียนกันด้วยนะคะ ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็อย่าลืมดูแลน้องทุเรียนด้วย ต้องการใช้ยาทุเรียน คิดถึงร้านเราค่ะบริการจัดส่งออนไลน์ทั่วประเทศและก็ให้คำปรึกษาพี่ๆน้องๆลูกค้าทุกท่านสำหรับคนไหนที่ว่าไม่สะดวกจะมาที่ร้านก็สั่งยาได้ตลอดเลย สำหรับบางคนที่ว่าอยากจะมาเจอหน้ากันอยากจะมาค้นผีช้างก็ข้อมาที่ร้านเลยค่ะร้านเรายินดีต้อนรับเปิดตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์เวลา 7:30 นจนถึง 5 โมงเย็นนะคะวันอาทิตย์ปิด1วัน แล้วเจอกันนะคะมาแล้วที่ร้านเราได้ครบทุกอย่างเลยค่ะสวัสดีค่ะ